สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เปิดใจฝ่ายหญิงได้กล้วยด่างมาเป็นสินสอด สาวเปิดใจหลังฝ่ายชาย เตรียมกล้วยด่างเป็นสินสอด ที่อำเภอโพนาแก้วจังหวัดสกลนคร พบนายปัณพัฒน์เตสิทธนพร อาชีพรับราชการว่าที่เจ้าบ่าว ซึ่งมีประสบการณ์สูงในการปลูกกล้วยด่าง และพันไม้สายพันธุ์อื่นๆ มากกว่า 1 ปี จากการสอบถามทราบว่าสายพันธุ์กล้วยด่างอินโด และไม้ประดับที่ดูแลอยู่นั้น มีราคาสูงจากหลักพันถึงหลักล้านบาททำให้ยอดขายค่อนข้างประสบความสำเร็จเกินความคาดหมาย โอกาสนี้จึงอยากสร้างครอบครัวให้มั่นคง ประกอบกับฤกษ์งามยามดี มั่นหมายกับแฟนสาวที่คบหาดูใจกันมานาน ถึงเวลาแล้วที่จะทำตามประเพณีไทย โดยการแต่งงาน นายปัณพัฒน์กล่าวว่าในวันที่ 29 พฤศจิกายนนี้ อยากทำตามประเพณีของไทยอย่างถูกต้องตามประเพณี และสินสอดในงานแต่งนั้นประกอบด้วย ต้นกล้วยด่างสายพันธุ์อินโดที่ตอนนี้ ในตลาดกลุ่มรักคนกล้วยด่างมีมูลค่ากว่า 2 ล้าน และเงินสด 500,000 บาท ทองคำอีก 3 บาท เมื่อพูดกันแล้วทางด้านแม่ของว่าที่เจ้าสาวมีความเต็มใจและรู้สึกดีที่ไม่คัดค้าน ที่ตนนั้นได้นำกล้วยมาเป็นสินสอดเพื่อสู่ขอลูกสาว เพราะเข้าใจและชอบปลูกต้นไม้กันทั้งสองครอบครัว ด้านนางสาวปนัดดากันภัยน้องเบียร์แฟนสาว ซึ่งจบจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตสกลนคร อาชีพขายลอตเตอรี่ทั้งปลีกและส่งกล่าวว่า รู้สึกดีไม่กังวล เพราะส่วนตัวเป็นคนปลูกต้นไม้อยู่แล้ว จึงคิดว่ามีคุณค่าในด้านจิตใจเป็นอย่างมาก สามารถต่อยอดได้ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ